ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังการทะโยพุทธาอัฏฐาอัฏฐวิวีสติ นายถาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเตเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจนี สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทะลาหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุง วามะโส โสตะเก เกสโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารสัตกโป เถโรมเหสี จิตตวาทโก โสไมหัง วะทะนี นินจังปฏิฏฐาสิ สิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโร จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินาสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโต ชิโนรสา ชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุ สันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทะชักขะทะชัดคัง ปัจจะโตอาสิวาเม อังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานา ติยะสุตตกัง อากาเส ชนะชนะนัง อาสิเสธาปาการิสันทิตา ชินานานาวรสังยุตตา สัตตปาการสังลังกตา วาตปิตตาทสัญชาตา พาหิรัตชตุปัทถวา เอเสสาวินายังยันตุอนันตชิตาเตชะสาวสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัพพุทธปัญชเร ชินะปัญชเลมัชฌัมหิ วิหารันติมหีตเลสทาปาเลนตุ มังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาปาลิโตจะลามิชินะปัญชเร พาหุงสหัสสะมะพินิมมิตวาสาวุธันตัง คีรีคะลังอุทิตมโครสะเสนะมารัง ทานาทิธัมวินิวิชินิ ทานาทิธัมมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาราติเลกมพิชยสัพพรันติ โครัมปนาวละมัคคะ มทัตทยขัง ขันตีสุนันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงคชวรัง อติมัทธภูตัง ทาวคิจักกมสะนีวะ สุทารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขะขมะ ติหัตถสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตตวานากัฏฐมุทะรัง อิวะคัพพินียา จินจายะทุถวจนัง ชนากายมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมหิจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิยมนัง อติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคัง วิพุทธังมหิทธิง ปุนเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทูปเทสินิทินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภุชเคนะ สุทัฏฐหัตถังพรหมัง วิสุทธิชุติมุทิภกาภิทันทานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินทิเนสารเตมตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัฏฐวานิโมขัง สุขังอธิคเมยะ นโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินาง ปูเลตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเมชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักกยานัง นันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยังสุชยมังคะเล อปะราชิตะปัลลังเกสีเสปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัมพพุทธานัง อัคคัปปัตโตปโมทติ สุนักขันตัง สุมังคลัง สุปภาวัง สุหุฏฐิตัง สุขโน สุมุหุตโต จะยุชทัง พรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทีเต ปทักขินา ปทักขินานิ กัตตวานะละพันตันเถ ปทักขิเน ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต เยทวาตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะวาวะภวันเตปูชิตาโสถิง กโรนเตทะวิหารมันตะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานาปทีอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทละจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจะเต สัพเพปิทุกขสะกโรนติสังขยัง ทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหนตุสมัคโควาทายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปานุเยยามะธัมเมอริยปาเวทิเต ปสัมนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ธัมสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสติ วุฒิภาวยะสัตตานังสมิทธิงเนตุเมทะนิงเมมาตาปิยาจัตระชังนิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจะนินทุกขา ภยปัตตาจะนิพยา โสกปัตตาจะนิสโก จะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตตาวตาจะอัมเหหิสัมภตัง ปุญญสัมปทัง สัพพีเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปัตติสิทธิยา ทานังททันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตา สัพเพพุทธา ภะละปัตตา ปัจเจกา ปัจเจกานันจะ ยัง พะลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ รักขันพันธามิ สัพพโส โหนตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตรัง โหนตุ สัพพัง สุมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ โสถีโหนตุ นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดจงอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคล พระยอดปิดตาเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งได้สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ